คำว่าเกษียณหกสิบเนี่ยใครเป็นคนบัญญัติเนาะว่าหกสิบถึงเกษียณอายุไปใช้ชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ย
จากรายได้ธรรมดาที่เป็นแค่แผน B กลับกลายเป็นธุรกิจหลักที่เป็นแผนหลักของชีวิต
นวัตกรรมเปลี่ยนบุคลิก ธุรกิจเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ
ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับ คุณต้องเข้าใจธุรกิจก่อน หลายๆคนตกม้าตายเพราะเอาความรู้เดิมมาใช้ครับ
กุ้งเองเคยเป็นหนี้สองล้านก้าวข้ามผ่านมาได้ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเวลาที่มีความสุขในวันนี้ ธุรกิจยูไลฟ์ให้นะคะชีวิตที่ดีชีวิตที่ใช่กับพวกเราได้ค่ะ
ความมั่นคงและความมีชื่อเสียงของ อาร์ เอส Group เนี่ยการันตีได้ว่าธุรกิจนี้จะตอบโจทย์ชีวิตของท่านและมั่นคงอย่างแน่นอนครับ